ครับกับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าอานะครับ วันนี้ก็มาพบกับนัดคนเก่าคนเดิมกับเกษตรฟาร์มยุคใหม่ ช่องเกษตรที่จะนำพาพ่อแม่พี่น้องสู่ความสำเร็จในการทำเกษตรแบบผสมผสาน วันนี้นัดก็จะพา พี่ๆน้องๆมาอัปเดตสวนนะครับ ว่านัดเนี่ยมีแนวทางการจัดการระบบ สวนแบบไหนยังไง ก่อนที่เราจะลาออกมาจากงานประจำเพื่อมาทำเกษตร ครับไปกันเลยนะครับ สิ่งแรกนะครับนัทก็อยากฝากบอกว่าหนึ่งเราต้องมีความมั่นใจที่เราจะ ออกมาเพื่อทำเกษตรแบบเต็มตัว นะครับ ก็คือหนึ่งตอนที่เรามาทำเนี่ยรายได้จากการทำเกษตรเนี่ยมันยังไม่ค่อยมีเท่าไหร่ การทำรายได้ระยะสั้นก็คือพวกฝรั่งนะครับ อันนี้ก็จะเป็นเราจะพามาดูนะครับว่าในสวนนัดเนี่ยมีการปลูกแบบไหนยังไง แล้วก็มีการวางแผนแบบไหนนะครับ อันนี้ก็จะเป็น ร่องน้ำที่นัดใช้ระบายน้ำ เพื่อที่จะไว้รับน้ำช่วงหน้าฝน แล้วก็เพื่อจะเดนน้ำเนี่ยครับออกไม่ให้น้ำมันขัง ในช่วงหน้าแล้งนัดก็จะเอาผักกูดเนี่ยมาปลูก เอาผักกูดมาปลูก แล้วก็ผักกูดเนี่ยเป็นผักที่ชอบชื้นแฉะ แล้วก็มีการเอาน้ำเนี่ยสามารถขังได้ให้มันชื้นแฉะ แล้วก็ตามขอบสระ ของบ่อเลี้ยงกุ้งนัดเนี่ย แล้วก็จะปลูกเป็นพวกกล้วยน้ำว้า แล้วก็สลับกับฝรั่ง มะพร้าวน้ำหอม แล้วก็ข่าต่างๆนะครับ เดี๋ยวเราจะให้ดู เนี่ยครับ ก็จะเป็น โซนประมาณอย่างนี้ แล้วก็จะปลูกฝรั่ง แล้วก็สลับกันไปกับกล้วย น้ำว้า แล้วก็มะพร้าวน้ำหอม ไปกันต่อเลยครับ อันนี้ก็จะเป็นสระใหญ่ สระใหญ่ที่นัทจะใช้ เลี้ยงปลาแล้วก็ เป็นที่กักเก็บน้ำเอาไว้รอเลี้ยง พวกต้นไม้ในสวนทั้งหมดพื้นที่3ไร่ นะครับ แล้วก็นี่คือแหล่งผลิตกระแสไฟฟ้าของนัทก็คือแผงโซลาร์เซลล์ ที่ไว้ใช้ กับปั๊มหอยโข่งเพื่อที่จะดูดน้ำแล้วก็ submerse เอาไปรดสวน ทั้งหมดเลยนะครับเพื่อนๆไปกันต่อเลยครับ สระนี้มีความกว้างประมาณ 20 คูณ 30 โดยประมาณนะครับ ลึกประมาณ 7-8 เมตร แต่ตอนนี้ก็คิดว่าน่าจะอยู่ที่ประมาณ 7 เมตรได้ เพราะว่า ก็อาจจะมีการตื้นเขินเรื่องการชะล้างหน้าดินลงไป ครับช่วงหน้าแล้งก็อย่างเงี้ยครับแต่ว่าก็จะไม่แห้งไปกว่านี้เพราะว่านัดมีการใช้ แผงโซลาร์เซลล์ แล้วก็มีการใช้ submerse ถึง2ตัว2บ่อ นะครับเป็นบ่อน้ำบาดาล2บ่อนะครับ2ท่อนะครับเติมลงไปในสระ น้ำบาดาลก็เป็นท่อขนาด นิ้วครึ่งหรือว่า ความแรงของ submerse อยู่ที่1แรง นะครับ เปิดเติมลงไปทุกวัน แล้วก็จะดูด โดยใช้ปั๊มหอยโข่งที่เป็นโซลาร์เซลล์อีกเหมือนกัน ดูดขึ้นไปรดอีกครั้งหนึ่งนะครับ ไปกันต่อเลยครับ ตามขอบสระนัดเนี่ยก็จะมีพวก ปลูกพืชพวก ต้นไม้ที่เป็นเกี่ยวกับพวกฝรั่งกิมจูแล้วก็มะพร้าวน้ำหอมแบบนี้ แล้วก็มะนาว ก็จะเป็นหอมแปดริ้วนะครับเพื่อนๆ แบบนี้ ข้างๆนั้นก็จะปลูกเป็นพวกกล้วยอันนี้ก็จะเป็นกล้วย น้ำว้าพันธุ์ราชินีนะครับ50อันนี้ก็จะเป็นที่พักผ่อน ส่วนตัวที่พักผ่อน ช่วง ทำงาน นะครับเราก็เอามาไว้นั่งเล่นนะครับก็จะเป็นแบบนี้ เราก็จะเห็นทิวทัศน์ ช่วงหน้าถนน แล้วก็ช่วงในสวน เป็นสวนแปลง1ไร่ตรงนี้ เดี๋ยวนัทจะพาไปดูด้านหน้าครับว่าด้านหน้าเนี่ยนัทเนี่ยมีการปลูกอะไรยังไง มาถึงโซนนี้ โซนนี้ก็จะเป็นถนนทางเข้าสวนของนัท แล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็นฝรั่งด้านข้างนัทจะปลูกเป็นพวกฝรั่งกิมจู ค่อนข้างจะดกดีครับอันนี้ เคล็ดลับที่มันทำให้ดกแบบนี้ก็คือน้ำหมักครับ น้ำหมักแล้วก็ปุ๋ยทางใบ เป็นพวก15 15หรือไม่ก็15 3 21อะไรอย่างเงี้ยครับผม เนี่ยก็คือฉีดทางใบไป ก็จะทำให้ใบเขียวชุ่ม แล้วก็ลูกดก วันนี้ก็ใกล้จะได้แล้ว แล้วนัทก็จะสลับกับมะพร้าวน้ำหอมเหมือนกัน มะพร้าวน้ำหอมแบบนั้นแล้วก็กล้วย กล้วยก็จะเป็นพวกกล้วยหอมทองที่นัทจะใช้สลับ เพราะว่าพวกกล้วยหอมทองนะครับก็คือ เราชอบทานอะไรเราก็ปลูกอันนั้นแหละครับ เราชอบทานกล้วยน้ำหอมทองนัทก็ปลูกกล้วยหอมทอง สลับเข้าไปนั่นแหละครับ กล้วยหอมทอง สลับกับมะพร้าวแล้วก็สลับกับฝรั่งให้เป็นคู่กันไปเลย แต่ว่าเราจะเน้นพวกปุ๋ยเยอะๆหน่อยเพราะว่า ต้นไม้มันหลายอย่างมันจุ่มกันอยู่ มันก็เลยต้องปลูกมันก็เลยต้องใส่ปุ๋ยเยอะ เยอะกว่าปกติ เขาจะได้มีสารอาหารที่เพียงพอกันเพราะว่ารากเขาจะถึงกันหมดแล้ว อย่าให้เขาแย่งอาหารกันเอง ให้อาหารเขามีความเพียงพอ พื้นที่ตรงนี้ก็จะเป็นพื้นที่1ไร่ที่นัดใช้ปลูกฝรั่งกิมจู เป็นโซนของฝรั่งกิมจูโดยเฉพาะ อีก1โซน ก็คือโซนที่1แล้วก็จะมีโซนที่2ก็คือรุ่นที่2อีก ตรงนี้สาเหตุที่นัดขุดเป็นร่องยกร่องขึ้นมาเนี่ย เพื่อใช้ระบายน้ำหลักๆเลยนะครับเพราะว่าตรงนี้มันเป็นแปลงนาเก่า พอมันเป็นแปลงนาเก่านัดก็กลัวเรื่องน้ำท่วมขังแล้วก็เลยต้องยกเป็นร่องขึ้นมาเพื่อไว้ใช้ระบายน้ำไปในตัวเพื่อลงสู่ นาแปลงต่อไปของเพื่อนบ้านข้างเคียง นะครับที่มันจะมีท่อระบายลอดถนน ตรงด้านหน้าเนี่ยครับจะมีถนนครับ ถนนตัด แล้วก็ ตรงเนี้ยก็คือนัดก็จะปลูกฝรั่งสลับกับมะพร้าวเหมือนกัน มันจะมีมะพร้าวอยู่ตรงชานเบิมข้างล่างอยู่ ครับในของไส้ไก่นะก็จะทำเป็นเบิม แล้วก็จะมีกล้วยหอมทองกล้วย น้ำว้าสลับกันไปเลย กล้วยหอมทองกล้วยน้ำว้ากล้วยหอมทองกล้วยน้ำว้าเราจะปลูกสลับกันแบบนี้ นะครับ แล้วก็สลับกับพวกตะไคร้ กล้วย มะพร้าวนะก็จะยึดกันเป็นหลักไปอย่างนี้แหละกล้วยมะพร้าวฝรั่งกล้วยมะพร้าวฝรั่งเงี้ยครับ ตรงนี้ก็จะเป็นฝรั่งกิมจูอายุ5เดือน ก็อีกประมาณ 2-3 เดือนก็น่าจะได้ผลผลิตน่าจะได้ไว้แล้วแหละตอนนี้ยังไม่ได้ไว้ผลผลิตเพราะว่ากิ่งเขายังเล็กอยู่ การดูแลรักษา นัดก็จะใช้เป็นพวกปุ๋ยสูตร15 15 15เป็นหลัก แล้วก็ใช้ปุ๋ยขี้ไก่เป็นปุ๋ยเสริม ใส่ทุก15วันครับเพื่อนๆแล้วก็ตรงริมข้างถนนนัดฝั่งเนี้ย นัดก็จะปลูกชะอมสลับกับกล้วยอีกเช่นเคย ระยะห่างของกล้วยจะอยู่ประมาณ4เมตร 4 เมตรแล้วก็นัดก็จะปลูกชะอมสลับไปด้วย ชะอมก็เอาสลับกับกล้วยไป หลักๆเนี่ยเวลานั้นจะปลูกพืชอะไรนะก็จะสลับกับกล้วยเป็นหลักครับ แล้วพอ พืชนั้นได้อะไรเราก็กินอันนั้นแหละครับ อันนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งแปลง นะครับ อีกหนึ่งแปลงที่นัดใช้ เป็นรุ่นที่2ของฝรั่งกิมจูแต่ตอนนี้ต้นยังเล็กอยู่เพราะว่าต้นเก่านัดโละไปแล้ว นัดก็จะให้ดูนะครับว่าทำไมสาเหตุที่โละ อันนี้ครับผม ก็คือเขาเป็นโรค ไส้เดือนฝอย รากปมมันเป็นยังไง นี่ครับนัดจะพามาดู เนี่ยคือโรคไส้เดือนฝอยรากปมมันจะเป็นแบบ รากเขาเนี่ยครับจะต่อต้าน การเจาะการชอนชัยของโรคตัวนี้ทำให้รากเป็นปุ่มเป็นปม ก็จะทำให้ระบาดแล้วก็ ฝรั่งเราก็จะตาย นัดก็เลยต้อง โละปลูกใหม่ครับ ครับแล้วก็อันเนี้ยก็จะปลูกเป็นพวกมะพร้าวน้ำหอมตามคันสะ ของบ่อปลาแล้วก็จะปลูกเป็นพวกมะพร้าวน้ำหอมครับ มะพร้าวน้ำหอมพันธุ์บ้านแพ้ว ทางราชบุรีสมุทรสงครามเนี่ยแหละครับก็คือเป็นมะพร้าวขึ้นชื่อครับ นัดก็จะเอามาจากทางนู้นแหละ อันนี้ก็จะเป็นแอร์แวร์ใช้น้ำในการส่ง ระบบน้ำของนัดก็จะใช้เป็นระบบน้ำโซลาร์เซลล์ ทั้งหมดนะครับแล้วก็จะเป็นระบบน้ำบาดาล เรื่องปุ๋ย อะไรต่างๆก็จะใช้เป็นปุ๋ยคอกกับปุ๋ยเคมีบางส่วน อันนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งโซน ก็คือนัดก็จะปลูก ฝรั่ง หงเปาซื้อแล้วก็คู่กันไปกับ ชะอมพันธุ์เกษตร นะครับชะอมพันธุ์เกษตรควบคู่กันไป ครับแล้วก็จะมีกล้วยสลับไปบ้างแต่ก็ไม่ได้หนาเท่าไหร่อันนี้จะห่างหน่อย ในการปลูกกล้วยอันนี้นะจะห่างหน่อย อ่ะก็วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องที่ติดตามรับชมนะครับการอัปเดตหรือว่าการวางแผนทำเกษตรก่อนที่จะ ลาออกจากงานประจำ ไม่ได้ ข้อมูลไม่ได้มากก็น้อย เพื่อเป็นแนวทางในการศึกษานะครับ วันนี้นะก็ต้องขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องที่ติดตามรับชมเกษตรฟาร์มยุคใหม่โปรดติดตามตอนต่อไปว่านัทจะมีสาระอะไรดีๆมาฝากนะครับวันนี้นัทก็ต้องขอกล่าวคำว่าสวัสดีนะครับสวัสดีครับผม